ตัวรถนะครับผมเป็น Mini Cooper นะครับผมรุ่น Cooper S นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง JCW นะครับผมหรือ John Cooper Works นั่นเอง หลายคนบอกนะครับว่า Mini Cooper เนี่ยเป็นรถที่ขับยากแข็ง และที่สำคัญคือกินน้ำมัน แต่คันเนี้ยที่ผมกำลังขับอยู่นี้นะครับเป็น Mini Cooper ที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่พิเศษมากๆเลย และขับขี่ดีมากๆสมรรถนะดีมากๆออปชันที่ให้มาก็ถือว่าจัดเต็มเลยนะอ่ะนี่การขับขี่ถือว่าดีนะครับผมในเมืองความคล่องตัวต่างๆ มีให้แน่นอนนะครับสมรรถนะของ Mini Cooper ก็เหลือๆอยู่แล้ว ส่วนเรื่องความกระด้างผมกลับรู้สึกว่าเฉยๆมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้รู้สึกกระด้างอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นที่เป็น Cooper S แล้วก็เป็นตัวพิเศษนะครับ ก็จะทำให้ช่วงล่างเนี่ยมันรู้สึกว่า firm มากยิ่งขึ้น ขับขี่ดีด้วยซ้ำจริงๆอ่ะชอบเลยนะครับ feeling การขับขี่วิสัยทัศน์และความโปร่งของซันรูฟนะครับ เสียงเตือนเข็มขัดนิรภัยช่างน่ารักเหลือเกินนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบนอกกัน ว่ารถคันนี้เนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยหรือว่าความพิเศษอะไร ผมบอกว่าคันนี้พิเศษนะมีน้อยด้วย หาได้ค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวตามมอสมาได้เลย แล้วเรามาดูในส่วนของ detail รอบนอกกันบ้างนะครับ ว่าเจ้า Mini Cooper คันนี้เนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อย แล้วก็ความพิเศษของเขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถรุ่นราคาเดี๋ยวดูกันท้ายคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มี Mini Cooper เข้ามาจัดจำหน่ายบ่อยๆนะครับ แต่คันนี้อยากนำเสนอมากๆเลย ตัวรถนะครับผมเป็น Mini Cooper นะครับผมรุ่น Cooper S นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง JCW นะครับผมหรือ John Cooper Works นั่นเองนี่คันนี้สวยนะสภาพสวยมากเลย ตัวรถเนี่ยว่าสวยแล้วนะครับ ราคาก็น่ารักเลยนะครับคันนี้สภาพดีมากๆ เป็นความพิเศษหายาก จุดที่จะบอกว่าตัวรถหายากเนี่ยก็จะมีในเรื่องของภายในนั่นเองนะครับ ตัวล้อนะครับก็จะได้เป็นล้อลาย Cooper Works เลยนะครับ เป็นล้อตรงรุ่นทุกอย่างเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะ เป็นรุ่น All โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อสมรรถนะสูงนะครับ เป็นเครื่องเบนซินภายในสวยมากๆ อย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในเรื่องของการขับขี่นะทุกอย่างนะครับ ได้ลองสัมผัสแล้วรู้สึกว่าเป็นรถที่ใช้งานง่าย ไม่กระด้างตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายเลย ในส่วนของเบาะหลัง ความพิเศษของรถ Mini Cooper Works นะครับผม John Cooper Works คันนี้ ความพิเศษของเขาเลยก็คือ คันนี้นี่เป็นไง จะมีเคาน์เตอร์ตรงกลางนะครับ ถ้าไม่พิเศษจริงๆเนี่ยจะไม่มีตัวนี้นะ ความพิเศษของเขาเลยก็คืออตัวรถเนี่ยจะ fix ไปเลยนะครับ ว่าจะเป็นสี่ที่นั่ง ถ้าเป็น Mini Cooper Cooper S ทั่วไปเนี่ยก็อาจจะเป็นเบาะตอนยาวนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือจะ fix ไปเลยว่าตัวนี้เป็นสี่ที่นั่ง ก็จะได้อารมณ์ของความเป็นแบบ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่มีม่านด้านหลัง แบ่งแยกกันชัดเจนนะครับ สไตล์รถอังกฤษก็จะประมาณนี้แต่รถคันนี้สภาพสวยมากๆ ใครที่ชอบความแตกต่างนะครับ อยากได้รถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบ่งบอกถึงความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงเนี่ย Mini Cooper S John Cooper Works นะครับ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมแจ้งครั้งหนึ่ง ไปดูที่ห้องบรรทุกสัมภาระกัน โคตรกว้างนะครับ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ตามวัดมาได้เลย ในส่วนของด้านท้ายนะครับผมตัวโลโก้มินิเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ารถรุ่นนี้มันรุ่นมินินะครับ รุ่นพิเศษของเขาก็คือ John Cooper Works นะครับผมเป็นรุ่นย่อยของเขาเนี่ยจะเป็น Mini Cooper S นี่เป็นไง ชุดแต่งนะครับผมเป็นท่อปลายปลายท่อเป็นของ Akrapovic John Cooper Works ก็จะได้ชุดแต่งว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตกระจก หรือว่าจะมีในส่วนของล้อนะครับที่เป็นรุ่นเฉพาะของเขาเลยสวยมากๆนะครับ ฝาท้ายเนี่ยโอ้โห เปิดสไตล์นี้หมดเลยนะครับผมโครงสร้างตัวถังเนี่ยการันตีเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังจอใหม่เลขไมล์เพียงแค่หนึ่งหมื่นกว่ากิโลไอหนึ่งแสนกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี เดิมอยู่ครบเลยนะครับ คันนี้เนี่ยราคาเนี่ยโคตรถูกเลย ใครได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับกับ Mini Cooper S John Cooper Works คันนี้ เดี๋ยวผมมาสรุปรายละเอียดตัวรถคันนี้ให้ชมกัน ว่าความน่าสนใจของรถรุ่นนี้เนี่ยยัง เป็นรถที่น่าเล่นน่าขับน่าใช้งานอยู่หรือเปล่า หรือว่าเป็นรถที่เหมาะกับใครนะครับผมตัวรถเนี่ยเป็นรถ Mini Cooper S John Cooper Works นะครับขออนุญาตดู detail นิดนึงนะครับ ตัวรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาแค่นี้แต่ท่านได้รถที่เป็นรถสไตล์อังกฤษสัญชาติอังกฤษแท้ๆเลย เป็นรุ่น Mini Cooper ซึ่งประวัติศาสตร์ story ของเขาเนี่ยยาวนานมากๆ ใครที่ชอบรถในเรื่องของความแตกต่างนะครับ อยากมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ขับไปไหนทุกคนรู้ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ ผมติดต่อสอบถามของเขามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า หรือติดต่อทุกช่องทางของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube Line Official ต่างๆ นะครับ at บี ที Perfect Car นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยกับรถ Mini Cooper S John Cooper Works ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าสนใจต้องรีบนะครับผม ซื้อรถกับ บี ที วันนี้เซ็นไฟแนนซ์หนึ่งที่จัดส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ